เด็กเยาวชนและประชาชนในจังหวัดชัยนาทได้รับการสนับสนุนจากกิจกรรมที่เป็นที่รู้จักกันว่า โครงการแข่งขันกีฬาฟุตบอลเพื่อการกุศลต้านภัยยาเสพติด ซึ่งเป็นกิจกรรมที่มีความหมายสำคัญและมีผลกระทบต่อสุขภาพและความสุขของชุมชนกิจกรรมนี้ได้รับการจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการออกกำลังกายและสร้างความสามัคคีในชุมชน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการป้องกันการเข้ากับยาเสพติดและยังส่งเสริมความมีน้ำใจและความรักษาตนให้กับเด็กเยาวชน แต่ที่นี่เป็นจุดที่เกิดความคิดเห็นแตกต่าง กิจกรรมนี้ได้รับการจัดขึ้นโดยสส.อนุชา นาคาศัยประธานกิตติมศักดิ์สโมสรชัยนาทฮอบิน ซึ่งเป็นผู้นำทีมฟุตบอลอบจังหวัดชัยนาททีมที่ได้แชมป์กีฬา 7 HD ฟุตบอลนักเรียน 7 คนแชมเปี้ยนคัพ 2025 ทีมนี้ได้รับการยกย่องเป็นเหตุผลในการจัดกิจกรรมนี้ เพราะเป็นทีมฟุตบอลที่สร้างแรงบันดาลใจให้เด็กเยาวชนในพื้นที่นี้สส.อนุชาได้เป็นประธานพิธีเปิดงานและร่วมเปิดกิจกรรมด้วยความเข้มแข็งร่วมกับนายกต้อยจิตธนายิ่งทวิลาภานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทและนักฟุตบอลจากโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทอบจังหวัดชัยนาททีมแชมป์กีฬา 7 HD ที่มาจากเทศบาลตำบลชัยนาทและเทศบาลตำบลเสือกทีมนี้ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากชาวชัยนาท กิจกรรมนี้ได้รับการจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการออกกำลังกายและสุขภาพที่แข็งแรงและสร้างความสามัคคีในชุมชน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการป้องกันการเข้ากับยาเสพติดนอกจากนี้ยังส่งเสริมความมีน้ำใจและความรักษาตนให้กับเด็กเยาวชนทำให้เด็กเยาวชนมีความสามารถในการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สูงสุดและห่างไกลจากยาเสพติด การแข่งขันในครั้งนี้มีทีมฟุตบอลมาจากหมู่บ้านต่างๆทั่วเทศบาลตำบลชัยนาทและเทศบาลตำบลเสือกซึ่งเป็นการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนและรายได้จากกิจกรรมนี้จะนำไปปรับปรุงสนามกีฬาในชุมชนพร้อมติดไฟส่องสว่างให้ทั่วสนามสส.อนุชาได้ร่วมเล่นฟุตบอลนัดพิเศษร่วมกับผู้ใหญ่บ้านและพี่น้องชาวเทศบาลตำบลชัยนาทและเทศบาลตำบลเสือกทุกคนได้เล่นอย่างสนุกสนานและเฮฮา ชาวชัยนาทได้ต้อนรับน้องๆทีมนักฟุตบอลอบจังหวัดชัยนาทแชมป์กีฬา 7 HD อย่างอบอุ่นและคึกคักทีมนี้ได้รับการยกย่องเป็นกำลังใจและแรงบันดาลให้เด็กเยาวชนในพื้นที่นี้ทีมฟุตบอลอบจังหวัดชัยนาทถือว่าเป็นทีมที่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจจุดประกายความฝันให้กับเด็กเยาวชนและสร้างความสำเร็จในระดับชาติในอนาคต และนี่เป็นจุดที่มากคนลืมไปทีมฟุตบอลอบจังหวัดชัยนาทได้รับการยกย่องเป็นนักฟุตบอลที่ช่วยสร้างแรงบันดาลให้เด็กเยาวชนในพื้นที่นี้แม้ว่าจังหวัดชัยนาทจะเป็นเพียงจังหวัดเล็กๆแต่ทีมฟุตบอลนี้ได้สร้างความสำเร็จและชื่อเสียงทั่วประเทศทำให้เด็กเยาวชนในพื้นที่อื่นๆมีแรงบันดาลให้เด็กเยาวชนในพื้นที่นี้ได้รับการสนับสนุนและมีความสำเร็จในอนาคต คิดเห็นแตกต่างเกิดขึ้นเกี่ยวกับกิจกรรมและทีมฟุตบอลนี้ไหมคุณคิดว่ากิจกรรมและทีมฟุตบอลนี้มีผลกระทบต่อชุมชนอย่างไรคุณมีความคิดเห็นอย่างไรชวนคุณเข้ามาคุยและแบ่งปันเพื่อนเข้าใจกันได้มากขึ้น